สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
Fit to you
วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องการแต่งตัวมาฝากด้วยไม่ใช่เสื้อผ้าหน้าผมแต่อย่างใด
แต่วันนี้เป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องของเอ่อ
นาฬิ อืมและ
คนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือมีเวลา สามารถใช้ได้เลือกพูดเลย
อือฮึ
แต่เดี๋ยวเรามาบอกกันใน
ก่อนจะรู้ว่าเป็นยังไง ก่อนจะรู้รายละเอียด
เราไปฟังสาระดีๆกันก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสมศักดิ์ล้อมทองจากบริษัท New เค ซี Life ช่วงนี้เป็นช่วงความรู้สู้โรคภัยช่วงนี้และช่วงต่อๆไปในรายการผมจะนำเสนอเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่ประชากรทั่วโลกและประเทศไทยประสบปัญหาวันนี้ผมขอเริ่มที่โรคแรกคือโรคอ้วน ผมมีรายงานการประชุมที่ World Economic Forum ที่เมืองดาวอสเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับที่ประชุม สรุปออกมาว่าปัจจุบันประชากรทั่วโลกประสบปัญหากับโรคอ้วนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนจากประชากรทั่วโลกในปัจจุบัน เจ็ดพัน ล้านคนคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วโลก และคาดว่านะครับอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าอัตราตัวเลขตัวนี้จะพุ่งขึ้นไปถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วโลกที่มีน้ำหนักเกินนะครับผมสาเหตุหลักๆก็คือว่าปัจจุบันนี้นะครับโลกมันได้เปลี่ยนแปลงมาอย่างเร็วมากไปอยู่ในช่วงของโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กในจะอยู่ในช่วงของอาอาหารจานด่วนประชากรทั่วโลกต้องดิ้นรนกับการทำมาหากินขาดการออกกำลังกายขาดการทานอาหารที่มีคุณภาพ แต่ที่สำคัญจริงๆก็คือว่าโรคอ้วนเนี่ยนะครับเป็นบ่อเกิดของโรคที่จะตามมาอีกมากมายอาทิเช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงอัมพฤกษ์อัมพาตรวมถึงโรคเครียด เราหันกลับมาดูที่ประเทศไทยกันสักนิดครับท่านผู้ชมปัจจุบันประชากรไทยมีทั้งสิ้นเนี่ยเราเอาตัวเลขกลมๆเลยนะครับหกสิบสี่ล้านคน ปรากฏว่าคนไทยเป็นโรคอ้วนทั้งสิ้นสิบหกล้านคนคิดเป็นอัตราส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยนะครับเมื่อเราเทียบคนไทยกับประชากรทั่วโลกแล้วแล้วเราจะเห็นว่า เกณฑ์ของคนไทยนี่สูงกว่าเกณฑ์ของประชากรโลกแล้วแต่ที่สำคัญกว่ามากกว่านั้นนะครับก็คือว่าปัจจุบันนะครับคนไทยมีโรคต่อเนื่องจากความอ้วนก็คือว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยตัวเลขล่าสุดเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ล้านคนโดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง โรคที่เรียกว่าว่าที่เบาหวานก็คือยังไม่เป็นเบาหวานเต็มตัวเนี่ยนะครับเริ่มเริ่มมีอาการแล้วนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านคน เบาหวานเต็มตัวเลย สามจุดห้า ล้านคน อัมพฤกษ์อัมพาต เจ็ดจุดห้า แสนคนและโรคหัวใจซึ่งถือว่าเป็นโรคที่คนไทยมีอัตราการตายที่สูงอันดับต้นๆของประเทศนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสน คนท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยถือจะนับยังไงว่าเรา อ้วนไหม วิธีการที่เราจะนับว่าเราจะอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยมันมีด้วยกันหลายวิธีนะในในปัจจุบัน แต่วิธีง่ายๆที่ผมจะเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบก็คือว่าคือวิธีแรกก็คือหนึ่ง ท่านผู้ชมว่างๆลองเอาสายวัดเอวมาวัดดูให้ผ่านสะดือนะฮะถ้าผู้ชายนะครับมีเอวเกินสามสิบหกนิ้วเนี่ยแสดงว่าท่านประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนแล้ว ในส่วนของท่านผู้หญิง คุณผู้หญิงทั้งหลายถ้าเกินสามสิบสองนิ้วเนี่ยท่านประสบปัญหาแน่นอนอีกวิธีหนึ่งก็คือง่ายๆเลยอาจจะต้องใช้วิธีการคำนวณนิดหนึ่งก็คือใช้น้ำหนักตัวของท่านนะครับใช้น้ำหนักตัวของท่านเป็นตัวตั้ง และหารด้วยความสูงของท่านยกกำลังสองโดยที่มีหน่วยเป็นเมตรผมยกตัวอย่างกับตัวผมเองเนี่ยนะครับผมสูงเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะครับผมผมหนักเจ็ดสิบสี่กิโลผมก็เอาเจ็ดสิบสี่กิโลตั้งนะครับหารด้วย หนึ่งจุดแปดสอง คูณ หนึ่งจุดแปดสอง ผลปรากฏออกมาว่าผมค่าเฉลี่ยของผมอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่พอดีคือถ้าเกิดค่าเฉลี่ยออกมาเกินสามสิบเนี่ยแสดงว่าท่านประสบกับปัญหาแล้วนะครับท่านประสบกับปัญหาแล้วตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเรียนเสนอกับท่านผู้ชมว่าทำไมปัญหาโรคอ้วนถึงเป็นปัญหาซึ่ง ซึ่งที่น่ากลัวมากก็คือว่าปัจจุบันนะครับประชากรไทยเนี่ยนะครับป่วยเป็นโรคเบาหวานกันมาก ยกตัวอย่างเช่นเมื่อข้อมูลสถิติในปีห้าหนึ่งจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยด้วยโรคเบาหวานทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่น คนเสียชีวิต เจ็ดพันแปดร้อย คน มาดูถึงปีปัจจุบันไม่ใช่ปีปัจจุบันครับก็คือหมายความว่าเอ่อเมื่อสิ้นปีห้าห้าคือปีที่แล้วข้อมูลสรุปออกมาว่าจาก สามแสนเก้าหมื่น ในปีห้าหนึ่งเพิ่มมาถึง หกแสนเจ็ดหมื่น ในปีห้าห้า นะครับผม โรคต่อไปนะครับความดันโลหิตสูง จากปีห้าหนึ่งมีผู้ป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน เสียชีวิต สองพันห้าร้อย คน ถึงปีห้าห้าผู้ป่วยได้พุ่งพรวดขึ้นไปถึงหนึ่งล้านคน และเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สามพันเจ็ดร้อย คนต่อปี นะครับโรคต่อไปที่สำคัญอีกโรคหนึ่งที่ผมจะขอนำเสนอตอนนี้ก็คือโรคหัวใจ นะฮะเมื่อสิ้นปีห้าห้ามีผู้ป่วยด้วยโรคหัวใจทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งขอโทษครับหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น คนครับผมเสียชีวิต หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย คนในปีห้าห้ามีผู้ป่วยด้วยโรคหัวใจพุ่งพรวดกันไปเกือบเท่าตัวก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนและเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจากตัวเลขทั้งหมดที่ผมนำเสนอให้กับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า โรคอ้วนปัจจุบันนับว่าเป็นโรคซึ่งมีผลร้ายแรงต่อชีวิต และการดำเนินชีวิตของท่านผู้ชมในปัจจุบันอย่างค่อนข้างมากแม้แต่ใน วงการทั่วโลกนี้ก็ยอมรับได้ว่าโรคอ้วนเป็นโรคซึ่งต้องมีการดูแลและรักษานะครับผมวันนี้ในในนามของบริษัท New เค ซี Life ก็จะมาเสนอทางเลือกให้กับท่านผู้ชมว่า เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ซึ่งนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ บี วัน แล้วซึ่งดูแลเรื่องภายในของผู้หญิงแล้วเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักซินวี่นะครับตัวนี้เป็นเป็นอาหารเสริมซึ่งช่วยดูแลร่างกายของท่าน ช่วยดูแลควบคุมน้ำหนักตัวของท่านให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ตัวนี้ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน มีเครื่องหมาย จี เอ็ม พี รับรองนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลได้รับ อนุญาตจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วพักสักครู่พบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ค่ะ หลายคนนะคะคงจะแบบบางคนก็มีเฟอร์นิเจอร์แต่งตัวเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย
พล็อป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  ค่ะ
ก็คือนาฬิกาข้อมือ
นาฬิกาข้อมืออันนี้จริงๆเลย
หรือบางคนก็ ไม่ใส่นาฬิกาข้อมือเลย
ก็มี
ไม่ชอบ
ก็มีก็มี
แต่สังเกตไหมว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีลักษณะมีลักษณะเฉพาะตัวว่า
บุคลิกแตกต่างกัน
ใส่นาฬิกาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็
บางคนก็แบบแนวชาสปอร์ตชา
แล้ว หลากหลายกันไปแต่ว่าวันนี้ที่เราจะหยิบยกมาคุยกันก็คือนาฬิกาข้อมือบอกความเป็นตัวตนของคุณได้นั่นเอง
เอ อ อย่างอย่างอย่าง
ยังไงบ้างยังไงยังไง
อันนี้ชอบใส่นาฬิกาแบบไหนก่อน
หนูชอบใส่นาฬิกาไม่มีแนว
อะไรก็ได้
<laughs> ใส่หมดเลย
เฮ้ยไม่มีแบบ
แต่ว่าแต่ว่าไม่แต่ไม่ชอบอะไรเยอะแยะชอบที่เรียบๆแล้วก็ดูด
ฉันชอบถึงนี้ เรียบเรียบีดูดีเดี๋ยวเรามาดูในนี้มีไหมเรียบเรียบดูดีคือสปอร์ตไหมสปอร์ตไหม
ดูดี ฝั่งฝั่งเพชรหนูก็ชอบ
อันนี้ที่ไม่ชอบเลยนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นหลายๆคนก็คงชอบอะนาฬิกาเรือนทอง
ฝั่งฝั่งเพชร
ฝังเพชร ต้องเรือนทองด้วยเหรอ เรือนเงินและฝังเพชรได้ไหม
ต้องเรือนทองเขาบอกไม่ไม่ไม่เขาบอกเรือนทองฝั่งเพชร
อ่ะลองดูนะคะเขาบอกว่าบุคคลนะคะที่ชอบนาฬิกาเรือนทองฝังเพชรนะคะ
ค่ะ
นาฬิกาที่มีรูปลักษณ์สวยหรู เช่น มีตัวเรือนเป็นสีทอง
ใช
หรื่อมีการฝังเพชรที่หน้าปัดนะคะ เป็นนาฬิกาของผู้ที่มีความทะเยอทะยานสูง รักความหรูหรา สมบูรณ์แบบ ชอบความเป็นหนึ่ง เจ้ายศเจ้าเจ้ายศเจ้าอย่าง
เจ้าอย่าง
แสวงหาความสุขและความสำเร็จให้แก่ชีวิตนะคะ
อืม
นอกจากนี้ยังเป็นคนกล้าแสดงออกและขยันขันแข็งด้วย
อันนี้โอเคไหมคะพี่ใช่พี่เมย์ชอบใส่นาฬิกาเรือนทองฝังเพชรหรือเปล่า
อันนี้ใช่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  คือเรือนทองไหมก็มีบ้างก็มีบ้าง
แต่ว่าชอบฝังเพชร
แต่ฝั่งเพชร ทั้งชอบหมด
มันโอเคนะมันดูดีสำหรับผู้หญิง
พี่ชอบ พี่ชอบวิงไม่คือนอกจากหน้าอะไรจะวิงแล้ว
วิงวิงแล้วนาฬิกา
จะให้นาฬิกาฉันวิงด้วยต้องหูฉันก็ต้องวิงด้วยทุกสิ่ง
ต้องวิงทุกสิ่งนาฬิกาเลยต้องวิงตาม
ถูกต้องนะคะ
อืม
หรือว่าอันต่อไปอันนี้เนี่ยผู้ชายชอบ
อันนี้ส่วนของกล้วยก็คือนาฬิกา สปอร์ต
อืมอืมผู้ชายชอบ
อันนี้กล้วยก็ชอบเหมือนกันเหมือนวันสบายๆ
ก็ต้องมีก็ต้องมี
หลายคนก็คือเห็นแล้วล่ะที่เป็นนาฬิกาดูสปอร์ตดูปุ่มเยอะแยะนั่นนี่
อืมอืมอืม
อาจจะมองว่าคนที่ชอบสไตล์สปอร์ตเนี้ยดูแบบว่าสปอร์ตไงกีฬา
ใช่
ทะมัดทะแมงกระตือรือร้น
แสดงว่าเป็นคนที่เอ่อ
แต่
รักกีฬา
ใช่เป็นคนอย่างนี้คือ
รักสุขภาพ
คือเห็นภาพแล้วใส่นาฬิกาอย่างเงี้ยต้องเป็นคนทะมัดทะแมงรักกีฬาทำนู่นทำนี่เปล่าจ้ะขัดกันเลย
ไม่ใช่เหรอ จริงเหรอ
เป็นคนชอบอยู่เฉยๆ
เฮ้
เรียบเรียบจ้ะ
ย จริงดิ
จะสนใจเฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจเท่านั้น
เฮ้ย
อืม
ต้องวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์ก่อนมี
ไปดูเลยใครใส่นาฬิกาแนวนี้
มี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 เฮ้ยจริงเหรอ
มี
ชอบอยู่
จริงปะพี่ใส่ปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะมีมีมีรุ่นพี่คนหนึ่งใส่นะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ เออ ใช่ เป็นคนที่สบายสบาย ชอบอยู่เฉยๆไม่ชอบ
อืม
เราจะสนใจเฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจเท่านั้น
แค่เรื่องที่ชอบจริงๆใช
เอ่อยังไปพูดกับเขานะคะ เขาแบบปิดหู ฉันไม่รับรู้อย่ามาพูดอะไรงงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีสังคมของเขา
ก็อย่างที่บอกไง
และสังคมของเขาซึ่งก็ไปสังเกตดูค่ะ
ใช่
เป็นกลุ่มคนที่ชอบในลักษณะแบบเดียวกัน
อื
สัญญากา
ม
พระเจ้าสีเดียวกันและรุ่นเดียวกันอีก
โอ้
เออ แล้วก็เลยแบบหืมคือเขาสนใจอะไรแบบ
แสดงว่าชอบแบบเหมือนกันจริงๆแล้วกลุ่มเดียวกันเรื่องเดียวกันจริงๆ
เขาจะจะ เออพูดกันแต่เรื่องเดียวกันอะแล้วพี่อยู่ในเหตุการณ์พี่ก็นั่งฟัง
อืม
อืม งงนึกออกไหมคือไม่เข้าใจแต่ก็มันคงชอบอะไรที่เหมือนกันแบบเดียวกัน
อืม
ทุกอย่างเขาไปในแนวเดียวกันหมดเลยอะแต่เรื่องอื่นสมมติเรื่องอื่นเรื่องอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องนะคือเราไปพูดกับเขานะอย่า
สนใจในเรื่องเดียวกัน ไม่ฟังไม่รับจะเฉยๆ
เขาเขาจะนั่งเฉยๆ แล้วอืม
อืมไม่ใช่ไม่รับนะจ๊ะแต่ก็
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนอื่นใช่ไหม
จะกระตือรือร้นขึ้นมาทันที
ไม่ เออดูแบบจริงจังสมมติว่ามันมีงานหนึ่ง
เป็นคนละคนเป็นคนละคนดูมีความรู้ดูแน่น
เป็นงานหนึ่งเป็นงานกับจัดรวมรถอ่านะคะ
ค่ะ
เป็นแบบรถยี่ห้อหนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็นแบบ
อืม
มีอีเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยดูงานใหญ่โตเสร็จแล้ว
ค่ะ
ดูจริงจังมากประชุมกันเป็นจริงเป็นจังอีพวกเพื่อนๆก็แบบเฮ้ยฉันต้องทำหน้าที่อะไรฉันอยู่ส่วนไหนอะไรนึกออกไหมคุณดูจริงจังมากดูแบบรอคอยงานนี้
อืม ถ้างานอื่นอืม
ฮะ
อืม
อะไรอะไรเหรออืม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 อะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง
ก็เหมือนนะก็เหมือนนะ
บางคนนึกไม่ถึงนึกไม่ถึงนึกไม่ถึง
เออ
แล้วมันขัดกันด้วยที่หนูเฮ้ยสปอร์ตสปอร์ตมันต้องแบบกีฬากิจกรรมเจ้าเจ้าพ่อเจ้าพ่อกิจกรรมตัวกิจกรรมสิ
เฮ้ยแต่คือแต่ไม่ไม่ ไม่ให้แต่เมย์เข้าใจว่าคน เออไม่คิดว่าคนที่ใส่นาฬิกาสปอร์ตไม่เข้าใจว่าโอ้ยมันจะต้องแบบนักฟิตเนสมันจะต้องแบบเก้าโมงมันคงจะไปถึงฟิตเนสแล้วหรือว่าตอนหกโมงเย็นอ่ะไปฟิตเนสนึกออกไหม
active active ไง
เออเพราะนาฬิกามันดูสปอร์ตมากเลยเข้าใจแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่กินแหลก <laughs> ซึ่งไม่กินแหลกร้านไหนอร่อยคือต้องเจอไอ้นี่ร้านไหนอร่อยคือแบบ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวใดๆกับฟิตเนสเลย
ไม่ได้เกลียดแต่แต่มีมีบ้างมีบ้างนิดนึง
ไม่ได้ อ๋อ
มีบ้างนิดนึง เออแค่นั้น
อืมกินสักสิบละแต่ว่าออกกำลังกายหนึ่ง
อะไรอย่างนั้นถูกต้องเออเออเอออย่างนั้นเลยแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาจะไปฟิตเนสนะแล้วบอกใช่เหรอ
อืม
เหรอพี่ถ้ากินขนาดนี้เป็นหนูไม่ไปแล้วล่ะ
แน่ใจเหรอ
<laughs> ช่วยได้ไหม
ออกก็ไม่ช่วยนะ
เออไม่ได้พี่บอม
เออเพราะกินเยอะเกินไงเกินเกินกว่าจะออกกำลังกาย
เยอะเยอะเยอะกินเยอะกินเยอะ
ต้องสำรวจตัวเองแล้วล่ะคนที่ใส่สปอร์ตสปอร์ต
เดี๋ยวฉันจะไปสังเกตจริงๆว่าเคยแบบใส่นาฬิกาอะไรฉันชอบเฮ้ยแต่บางคนผู้ชายบางคนหรือไม่ว่าผู้หญิงเขามีหลายแบบ
อ่า เออเออแต่ แต่หนูก็ใส่แบบสปอร์ตนะหนูก็ชอบ
อย่างพี่ก็มีหลายแบบคือเป็นแบบเพชรก็มีกระแล้วแต่งานแล้วแต่ชุดใช่ไหม
แล้วแต่งานแล้วแต่ชุดเราด้วย
คือเหมือนว่าต้อง match ด้วยหรือไม่ก็เป็นสปอร์ตก็ก็ปนเบาๆจะมาใส่เพชรป่ะก็ไม่ใช
วันเบาๆชิวๆใช่ ใช่
ถ้าเกิดว่ามีหลายแบบแบบนี้ถามว่าเราจะยังไงเราก็มาดูในในในใจของเราว่าเราชอบเรือนไหนเป็นพิเศษเริ่มมาอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันมีหลายแบบฉันคงมีบุคลิกหลายบุคลิกแน่เลย
่ ลึกๆชอบแบบไหนอ่า โปรดปรานเรือนไหนเป็นพิเศษอืม
เออก็ให้ดูอันนั้นนะคะ
อ่า
อ่ะต่อไปค่ะ
นาฬิกาไม่มีตัวเลข
มีก่อนไหม เอานาฬิกาตัวเลขก่อนไหม
ตัวเลขอ่ะให้
เขาบอกว่าผู้ที่ชอบนาฬิกาแบบที่มีตัวเลขบอกเวลานะคะเป็นชั่วโมงและนาทีหรือมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบสองอยู่บนอยู่บนหน้าปัดเลยนะคะก็คือว่ามีเลขครบอยู่บนหน้าปัดเลยนะคะ
อ่า
มักมีนิสัยใจคออ่อนไหวง่ายมีอารมณ์สุนทรีรักดนตรีศิลปะฉลาดเฉลียวและแต่เจ้าอารมณ์ไม่น้อยเออ
สุนทรี อารมณ์ไม่น้อยอืม
นึกก่อนมีไหมนึกก่อน
นึกนึกมาทุกคนอะ
ฉันนึกนึกไม่มีไม่มีคนแบบนี้